สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดสระมรกตค่ะอำเภอศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรี เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมบริเวณภายในวัดนะคะ ขอเชิญทุกท่านค่ะ ขอเชิญนะคะ เชิญค่ะ
สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็จะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดสระมรกตนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็อยู่ที่ตำบลโคกไทยอำเภอศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรีนี้นะครับ เราอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะครับสาธุชนคนใจบุญถ้าท่านมีโอกาส ก็เดินทางมาร่วมบุญกับทางวัดได้ทุกวันนะครับ พร้อมทั้งเยี่ยมชมสถานที่ สำหรับวัดสระมรกตนี้ก็เป็นสถานที่มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากนะครับ ซึ่งมีประวัติการมาตั้งแต่สมัยธาราวดีเช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาอาจารย์หญิงจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมสถานที่เลยนะครับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมาอยู่บริเวณด้านหน้าโบสถ์แล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งอาจารย์หญิงจะพาทุกท่านเข้าไปนมัสการกราบไหว้ หลวงพ่อองค์พระประธานที่อยู่ในโบสถ์กันนะครับ เพื่อเป็นการขอพรกันนะครับ สำหรับท่านที่ชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็ขอให้ท่านชมกันให้จบคลิปนะครับ ถ้าถูกใจแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมาอยู่ในพระอุโบสถของวัดสระมรกตแล้วนะครับ เราอยากจะขอเชิญชวนญาติธรรมและสาธุชนคนใจบุญนะครับ ถ้ามีโอกาสแล้วนะครับ ก็เดินทางมาร่วมบุญกับทางวัดได้ทุกวันเลยนะครับ กับสถานที่แห่งนี้ สำหรับวันนี้เราก็พาทุกท่านมาทำบุญไหว้พระกันกับสถานที่แห่งนี้นะครับ เราก็มาชมกันเพื่อเป็นพุทธบูชากันแล้วกันนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือช้างเสี่ยงทายนะครับวันนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมา ยกช้างเสี่ยงทายกันนะครับสำหรับท่านที่ต้องการอยากโชคดีดวงดีมีโชคมีลาภการเงินการงานมาดีก็ถ้ามีโอกาสแล้วก็ลองมาเสี่ยงทายช้างกันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเยี่ยมชมสถานที่ในพระอุโบสถนี้นะครับ สำหรับพระอุโบสถหลังนี้นะครับ ก็ ทำด้วยกระเบื้องหินอ่อนนะครับ และก็ผสมสแตนเลสงดงามมากเลยนะครับสำหรับพระอุโบสถหลังนี้นะครับ นี่คือหลวงพ่อพุทธชินราชนะครับงดงามมากเลยนะครับ สำหรับพี่น้องสาธุชนคนใจบุญถ้าท่านมีโอกาสนะครับมาเยี่ยมชมได้เลยนะครับสถานที่แห่งนี้ มาได้ทุกวันเลยนะครับ สำหรับสถานที่ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือเป็นบริเวณรอบนอกของพระอุโบสถ ของวัดสระมรกตนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือ ใบเสมานะครับงดงามมากเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็เข้ามาอยู่ในถ้ำนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านมาสักการะบูชา กราบไหว้เพื่อเป็นการขอพรกับพระบุรพาจารย์นะครับ อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมาอยู่ที่ด้านหน้าบริเวณของ ลานพระแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจารย์หญิงจะพาทุกท่านเยี่ยมชมสถานที่โดยรอบนะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณศาลาไอ้ไข่แล้วนะครับ ก็มีหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดเป็นรูปภาพติดอยู่ด้านหน้าศาลานะครับ พุทโธโพธิสัตว์ เซียงซีมรกตนะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมาล้วงไข่แล้วนะครับ ไม่ใช่ไข่อะไรนะครับไข่ปิงปองนะครับ ดูซิว่าได้เลขอะไรนะครับเผื่อท่านจะโชคดี ขออีกสักตัวหนึ่งนะครับ3ตัวเลยครับ ก็แล้วแต่โชคแล้วแต่ลาภนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นแนวทางกันแล้วกันสำหรับท่านที่มีโอกาสเดินทางมาที่วัดสระมรกตแล้วก็อย่าลืมนะครับมาขอโชคขอลาภกับไอ้ไข่นะครับ เผื่อท่านจะได้โชคได้ลาภ นะครับเผื่อมีโอกาสอาจจะได้รางวัลที่1นะครับ เอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาอาจารย์หญิงจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมบริเวณที่อื่นต่อไปนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าหอพระ พุทธปรินิพพานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเข้าไปเยี่ยมชมภายในเลยนะครับ ส่วนด้านหน้านี้ก็มีท้าวเวสสุวรรณนะครับยืนอยู่ซ้ายขวานะครับสององค์เลยนะครับ สำหรับวันนี้ทุกท่านนะครับอิ่มบุญอิ่มใจเลยนะครับ นี่คือคำบูชานะครับ สำหรับสาธุชนคนใจบุญนะครับถ้าท่านมีโอกาสแล้วก็ขอให้เดินทางมาร่วมบุญกับทางวัด สระมรกตนี้นะครับ อยู่ที่ตำบลโคกไทยอำเภอศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ งดงามมากเลยนะครับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ในขณะนี้นะครับก็ขอให้เป็นพุทธบูชาไปด้วยกันเลยนะครับ
ความยาว
ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือด้านหลังนะครับ งดงามมากเลยนะครับท่านผู้ชมถ้าท่านใดที่มีโอกาสแล้วนะครับ เดินทางมาร่วมบุญกับทางวัดมาเยี่ยมชมสถานที่นะครับ เป็นการร่วมสร้างวัดวารามและเป็นการร่วมสร้างพระพุทธศาสนาสืบต่อไปนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณหอพระแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกับหลวงพ่อนะครับ ตอนนี้ก็ขอนมัสการกราบหลวงพ่อกันก่อนนะครับ
เจริญพรโยมนะ
สำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องที่อยากจะเรียนถามกับหลวงพ่อนะครับว่า พระปางปรินิพพานนี้ทำขึ้นเมื่อพ.ศ.เท่าไหร่เสร็จเมื่อพ.ศ.เท่าไหร่ครับ
ปางนิพพานปางนี้ เริ่มสร้างเมื่อปี57เสร็จเมื่อปี57
อ๋อเสร็จเมื่อปี57นะครับ
จ้ะเจริญพร
แล้วทีนี้การสร้างการก่อสร้างนี้ซึ่งทำจากหินออร์แกนิกนี้ทำยังไงครับหลวงพ่อ
เราได้หินแกรนิตนี้มาจากเขาหินซ้อน ที่นั่นมีบ่อหินแกรนิตอยู่ เราก็สั่งตัดที่นั่นมา
อ๋อมี ครับ โดยประมาณแล้วมีน้ำหนักประมาณเท่าไหร่ครับหลวงพ่อ
น้ำหนัก70กว่าตัน ความยาว7 เมตร 50หรือ3 วา
อ๋อ
2 ศอก
ครับ ก็แลดูรูปร่างงดงามมากเลยนะครับ เท่าที่ได้เคยเจอมาก็ มีที่นี่นะครับที่งดงามที่สุดนะครับซึ่งแกะจากหินแกรนิตนะครับ สำหรับสาธุชนคนใจบุญที่ท่านชมอยู่ในขณะนี้ถ้าท่านมีโอกาสนะครับก็ขอให้ท่านเดินทางมานมัสการกราบไหว้เพื่อเป็นการขอพรกับทางวัดกับทางหลวงพ่อนะครับแล้วก็เพื่อเป็นการทำบุญกับทางวัดได้ทุกวันเลยนะครับกับสถานที่ วัดสระมรกตนะครับตำบลโคกไทยอำเภอศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรีนี้นะครับ
ให้หลวงพ่อ
ก็อยากจะ
เชิญญาติโยมหน่อย
เชิญชวนญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ทั่วทุกสารทิศ ให้ท่านเดินทางมากราบนมัสการได้พระปางนิพพานของวัดสระมรกต องค์นี้ ตามกำลังศรัทธาของญาติโยม
ครับสำหรับท่านที่ชมอยู่ในขณะนี้ก็อย่าลืมนะครับ
ที่
ช่วยกันติดตามนะครับแล้วก็ เดินทางมาร่วมบุญกับทางวัดนะครับมาพูดคุยปรารภกับหลวงพ่อได้ทุกวันและทุกเวลาเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้หลวงพ่อจะมีอะไรกล่าวฝากญาติโยมไหมครับ
ก็ขอญาติโยม ที่มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนา ขอให้ท่านได้เดินทางมาชมโบราณสถานของวัดสระมรกต จะมีพระพุทธบาทคู่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แล้วก็ ในโลกด้วยนะพระพุทธบาทที่ยิ่งใหญ่แล้วก็มีปางมุนิพพานแล้วก็มีองค์พระพุทธราชในพระอุโบสถ
ครับ
นั้นสวยงามมาก อยากให้สาธุชนมากราบนมัสการทั่วๆกันโยมนะ
ครับอันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงครับที่ได้มาพูดคุยแล้วก็แสดงธรรมให้แก่ญาติโยมสาธุชนคนใจบุญได้ฟังกันนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราก็จะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมสถานที่อื่นต่อไปนะครับตอนนี้เราก็ขอกราบนมัสการลาหลวงพ่อกันก่อนนะครับ
ขอเจริญพร
ช่วงนี้เรามาขอพรกับพระอินทร์กันนะคะ ขอเชิญทุกท่านมาขอพรค่ะ
สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมาอยู่ที่ด้านหน้าช้างเอราวัณนะครับ ซึ่งมีพระอิศวรนะครับ ทรงประทับช้างอยู่ สำหรับวันนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมาเยี่ยมชมสถานที่ของวัดสระมรกตแห่งนี้นะครับ ยังมีอีกหลายที่นะครับ เดี๋ยวอาจารย์หญิงจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมสถานที่อื่นต่อไปนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระธรณีแล้วนะครับ ซึ่ง ประดิษฐานอยู่ที่ในวัดสระมรกตแห่งนี้ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำเกร็ดความรู้ให้กับทุกท่านนะครับสำหรับท่านที่มีปัญหาในชีวิตทำมาหากินไม่ขึ้นทำมาค้าขายไม่ดี ชีวิตตกต่ำนะครับ เรามาลองใช้วิธีการด้วยการขอขมากับพระแม่ธรณีดูสิครับเผื่อชีวิตท่านจะดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะแนะนำให้นะครับ อันดับแรกก็เตรียมธูป16 ดอก ต่อจากนั้นไปก็ทำกลวยขันห้านะครับ มีธูป5ดอกมีเทียน1เล่ม แล้วก็มีดอกไม้1ดอกใส่ไปในกลวยนะครับ ให้ครบ5กลวย แล้วต่อจากนั้นให้ท่านเตรียมดอกมะลิ1พานนะครับ ปูด้วยผ้าขาวกลางแจ้งนะครับ แล้วก็จุดธูป16 ดอกตั้งนะโม3จบ ต่อจากนั้นให้ท่านใช้คาถานะครับ เมกุมุอุ9จบนะครับ แล้วก็ภาวนาเรื่อยไปนะครับ แล้วท่านจะขอสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอกับพระแม่ธรณีนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างท่านจะได้ดีขึ้นนะครับ เพื่อเป็นการขอขมาไปในตัวนะครับ เอาละครับช่วงนี้เราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมด้านอื่นต่อไปนะครับ สำหรับช่วงนี้เหลือเวลาไม่นานแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจารย์หญิงก็จะอำลาพาจากทุกท่านแล้วนะครับ
ช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ก่อนจะลาจากท่านไปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ